จังหวัดหนองคายร่วมกันหาแนวทางในการจัดงานสงกรานต์ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหนองคายและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องประชุมหารือกับวัดโพธิ์ชัยเพื่อร่วมกันหาแนวทางและมาตรการต่างๆในการจัดงานประเพณีสงกรานต์ เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 29 มีนาคม 2565 ที่ศาลาหลวงพ่อพระไสยวัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวง นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหนองคายครั้งที่ 2/2565 การประชุมในครั้งนี้นอกจากจะติดตามผลการดำเนินงานนำเข้าแรงงานต่างด้าวติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 การดำเนินงานฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 และร่วมกันพิจารณามาตรการควบคุมป้องกันโรคโควิด -19 ในภาพรวมแล้ว ยังได้ประชุมร่วมกับพระราชรัตนาลงกรณ์เจ้าคณะจังหวัดหนองคายเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวงพระครูภาวนาธรรมโฆสิตเจ้าคณะอำเภอเมืองหนองคายผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวงและคณะกรรมการวัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวงเพื่อร่วมกันหาแนวทางและมาตรการต่างๆในการจัดงานประเพณีสงกรานต์จังหวัดหนองคาย สำหรับกิจกรรมที่จะจัดในงานประเพณีสงกรานต์ในปี 2565 นี้มีการปรับและตัดกิจกรรมบางกิจกรรมเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งจะมีการจัดงานประเพณีสงกรานต์ร่วมกันระหว่างจังหวัดหนองคายเทศบาลเมืองหนองคายและวัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวง กิจกรรมที่งดการจัดในปีนี้คือมหรสพทุกชนิดส่วนกิจกรรมที่ยังคงจัดเพื่อเป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงามของชาวจังหวัดหนองคายแต่มีการปรับให้เหมาะสมคือ กิจกรรมฟ้อนถวายบูชาหลวงพ่อพระไสยจะมีการกำหนดจำนวนผู้ที่ร่วมเริ่มต้นที่จำนวน 205 คนกิจกรรมตักบาตรจะมีการแบ่งสายในการออกบิณฑบาตออกเป็น 4 สายเพื่อไม่แออัดพิธีอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยจากพระอุโบสถก็จะงดการสาดน้ำแต่ใช้การโปรยกลีบดอกไม้แทนและมีการกำหนดผู้ที่จะร่วมในพิธีอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยแห่รอบเมืองพร้อมกับขบวนรถแห่จากวัดต่างๆจะห้ามการสาดน้ำแต่ใช้การสรงน้ำแทนและพิธีสรงน้ำหลวงพ่อพระไสยที่พลับพลาหลวงพ่อพระไสยก็จะมีการปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดเช่นเดียวกัน จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน